มาดูกันยากขึ้นมานิดนึงดูซับซ้อนนะแต่จริงๆแล้วพี่ว่ามันไม่ได้ยากกว่ากันขนาดนั้น นะครับยังใช้หลักของการทำ ทำอะไรทำฐานให้เท่ากันก่อน นะครับลองดูแล้วเดี๋ยวพี่มาเฉลยให้ดูนะครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับข้อนี้พอจะทำได้ไหม นะข้อนี้ดูฐานออกมาแล้วเนี่ยมันก็ดู เบเบใช่ไหม นะมันเป็น หนึ่งส่วนสิบเนี่ยมันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง คือฐานมันเท่ากันอยู่แล้วว่างั้นเถอะ นะครับเพราะฉะนั้น ก็เอาตัวเลขชี้กำลังมาเทียบกันได้เลยแต่ดูให้ดีฐานเป็นยังไง ฐานน้อยกว่าหนึ่งนะข้อนี้ชัดเจนเพราะฉะนั้นต้องกลับเครื่องหมาย จะได้ว่า x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวกสามต้องน้อยกว่าเจ็ด ถูกไหม ย้ายไปข้างเดียวกันเป็น x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ เอ่อลบสี่นะน้อยกว่าศูนย์ก็จะได้เป็น x เท่าไหร่ เอ่อ x ลบสี่บวกหนึ่งเนาะ นะครับอันนี้ ทำเร็วๆนะแก้อสมการธรรมดาเลยนะครับเราต้องการให้มันน้อยกว่าศูนย์ถูกไหม มีจุดสองจุดคือสี่กับลบหนึ่งนะครับ ข้างนอกนี่บวกลบบวก นะ ก็จะได้ว่าช่วงที่เราต้องการคือช่วงลบถูกไหมเพราะมันน้อยกว่าศูนย์ก็คือช่วงตรงกลางนี้นะครับไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเพราะฉะนั้นต้องเป็นช่วงเปิด ก็จะตอบแล้วว่า x เนี่ยต้องมาจากช่วง ลบเปิดลบหนึ่งเปิดสี่ นะครับแค่นี้เอง นะฮะ อ่ะน้องๆครับมาลองฝึกฝีมือกันอีกข้อหนึ่งนะครับข้อนี้ นะการแก้อสมการนะครับของ exponential ข้อนี้ รูปร่างของตัว อสมการที่ให้มาอาจจะดูหน้าตาต่างไปจากเดิมนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องไปกลัวนะครับมันไม่ได้ยากอะไรคือลองจัดรูปลองพยายามจัดรูปดูแล้วมองให้ออกจุดสำคัญจุดแรกเลยคือมองหาตัว a ให้ออกว่าเราจะให้อะไรเป็น a ดี นะครับแล้วพยายามจัดรูปให้มันอยู่ในรูปของอสมการ a กำลังสองให้ได้นะเราจะแก้ออกมาได้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาเฉลยให้ดูนะครับ อ่ะน้องๆครับมาดูเฉลยกันคราวนี้ มองคร่าวๆลองกวาดสายตาไปทั่วๆเห็นละหกกำลัง x หกกำลัง สอง เอ็กซ์ พี่เดาละอันนี้เดาเลยว่า a เนี่ยน่าจะเป็นหกกำลัง x แน่เลย นะครับแต่ว่าถ้ามันจะให้เข้าสูตรถูกไหมของเรามันจะต้องยังไงมันต้องมีสามพจน์ถูกไหมพจน์ a กำลังสองพจน์ a แล้วก็พจน์ที่เป็นตัวเลขนะครับตอนนี้มันก็ ตรงนี้มันเป็นหกคูณกับวงเล็บอยู่ถูกไหมลองคูณกระจายเข้าไปแล้วกันนะ มันก็จะได้เป็นหกคูณกับหกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวกหกน้อยกว่าเท่ากับสามสิบเจ็ดคูณหกกำลัง x อ่ะก็โอเคนะมีสามพจน์ ไม่ได้แย่มากนะครับเอาเอาย้ายมาอยู่ข้างเดียวกันนะแล้วให้ a เท่ากับหกกำลัง x แล้วกัน ก็จะได้เป็นหกคูณกับ a กำลังสองถูกไหม ลบด้วยสามสิบเจ็ด คูณกับ a บวกหกนะ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ก็แก้ละอันนี้โอเคแล้วอยู่ในรูปที่เราคุ้นเคยแล้วนะ เป็นเท่าไหร่ หกมันสามสิบเจ็ดเดี๋ยวน่าจะเป็นสามสิบหกบวกหนึ่งแน่เลยพี่เดานะมันมีหกกับหกนี่ถูกไหมแสดงว่าหกกับหกเนี่ย มันน่าจะคูณกันน่าจะเจอกันเนี่ยได้ลบสามสิบหกละ นะครับขออีกลบหนึ่งถูกไหมนี่อีกลบหนึ่ง นะครับก็จะได้ลบ สามสิบเจ็ด เอ ตรงกลางพอดี นะครับถึงจุดนี้ปุ๊บก็จะได้ว่า a นี่มีค่าที่เป็นไปได้นะครับจุดเปลี่ยนผันคือหกกับเศษหนึ่งส่วนหก ตรงนี้บวกลบบวก ต้องการฝั่งที่น้อยกว่าเท่ากับศูนย์น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็ตรงกลางนี้ที่เป็นลบนี่ถูกไหม นี่ ได้แล้วว่า a นะครับข้อนี้ ต้องมีค่าอยู่ระหว่างเศษหนึ่งส่วนหกกับหก a มันก็คือ ชื่อเล่นของหกกำลัง x ถูกไหม หาค่า x เราใกล้มากตอนนี้ถูกไหมเราได้หกกำลัง x มาแล้ว นะครับหกกำลัง x มีค่าตั้งแต่หนึ่งส่วนหกถึงหก หาค่า x x ก็มีค่าเนี่ยอยู่ในเซตนี้ บอกได้เลยพี่แค่ต้องหาเลขสองตัวนี้มาให้ได้ อ้าวแล้วหาเลขสองตัวนี้หายังไงก็เอาจากตรงนี้เนี่ยนะมามาคิดถามหน่อย หกกำลังอะไรหกยกกำลังอะไรได้หนึ่งส่วนหก นะหนึ่งส่วนหกมันก็คือหกกำลังหนึ่งลบหนึ่งถูกไหมลบหนึ่งพูดผิด นะครับเพราะฉะนั้นตัว x เนี่ยมันคือเฉพาะเลขชี้กำลังก็คือลบหนึ่งนั่นเอง ถามหน่อยฝั่งนี้หกยกกำลังอะไรได้หก มันก็คือหกยกกำลังหนึ่งถูกไหมหกยกกำลังหนึ่งได้หกเพราะฉะนั้นได้ละ นะครับเลขชี้กำลังต้องเป็นหนึ่งนะครับ x คือเลขชี้กำลังเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบแล้วว่า x เนี่ยต้องมีค่าอยู่ในเซตนะครับตั้งแต่ช่วงปิด ลบหนึ่งถึงปิดหนึ่ง นะครับอ่าน้องๆครับโจทย์ข้อนี้ ยากขึ้นนะยากขึ้นกว่าที่ผ่านๆมานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นมันแค่เหมือนกับว่า เอาสิ่งที่เราคุ้นเคยนะเหมือนกับเอาผ้ามาคลุมไว้นิดนึงนะให้เรามองไม่เห็นมันแต่ถ้าเกิดเราเปิดผ้าคลุมออกปุ๊บทุกอย่างที่เหลือมันเหมือนเดิมหมด นะข้อนี้ลองคิดดูนิดนึงพยายามทำให้มันอยู่ในรูปที่เราคุ้นเคยมองให้ออกว่าเฮ้ยจะเอาอะไรมาเป็น a ดี นะครับแต่ก่อนจะทำอย่างนั้นเอาอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพื่อทำให้สมการหรืออสมการนี้เนี่ยมันอยู่ในรูปที่เราคุ้นเคยมากขึ้นนะครับลองคิดดูนะไม่ออกไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราได้ลองนะแล้วเดี๋ยวพี่มาเฉลยให้ฟังนะครับ อ่ะมาถึงข้อนี้ปุ๊บ พี่มองก่อนมองกวาดตาสายตามองคร่าวๆก่อนว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้าง มีเฮ้ยสองกำลัง ห้า เอ็กซ์ เลยเหรอ ไม่เคยเจอนะ สองกำลัง สาม เอ็กซ์ โอ้ ไม่เคยเจอเหมือนกันสองกำลัง x เอออันนี้คุ้นๆเหมือนเคยเจอสองกำลัง ห้า เอ็กซ์ อีกแล้ว นะครับสองกำลัง ห้า เอ็กซ์ อีกแล้วเออโอเค นะครับจะเห็นได้ว่ามันมีพจน์ที่เป็นสองกำลัง x อยู่เต็มไปหมดเลยถูกไหม นะครับเต็มไปหมดเลยทำยังไงดี ทำฐานให้เท่ากันก็ไม่ได้เพราะมันมีสิบเอ็ดคูณอยู่มีหกคูณอยู่มีสามคูณอยู่มันมั่วไปหมดนะ นะครับก็คงต้องใช้การแทนค่า a นะครับ ทำยังไงดีเพราะว่าอันนี้เนี่ยเรากำลังมองหาอะไรบางอย่างถูกไหมยกกำลัง แล้วก็อยากให้มันมีอะไรบางอย่างยกกำลังที่เป็นสองเท่าของมันด้วยมันจะได้เป็นเหมือนกับ a กับ a กำลังสอง ถูกไหมแต่ข้อนี้มันดูไม่มีเลยอ่ะมันมีกำลัง x กำลัง สาม เอ็กซ์ กำลัง ห้า เอ็กซ์ นะครับมันดูไม่มีอันไหนเป็นสองเท่าของกันและกันเลยถูกไหมนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้น้องๆหลายๆคนอาจจะงงนะครับไปต่อไม่ถูก ลองลองมองคร่าวๆลองดูที่ว่าทำอะไรได้บ้าง ข้อนี้เนี่ย นะ จุดเดียวเลยที่มันจะทำให้มันง่ายขึ้นก็คือเราสังเกตว่าเฮ้ย ทุกพจน์ ในอสมการนี้มันมีสองกำลัง x อยู่หมดเลย ถูกไหมมันมีสองกำลัง x อยู่ นะครับเรา เอาสองกำลัง x ไปหารได้ไหม นะครับเหมือนกับบางทีเรามีสมการนะนะ ห้า เอ็กซ์ บวก สิบ วาย เท่ากับ สิบห้า อย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันมีห้าคูณอยู่หมดเลยถูกไหมเราเอาห้าไปหารตลอดได้ถูกไหมก็จะกลายเป็น x บวก สอง วาย บวกเอ่อเท่ากับสามยกตัวอย่าง นะครับทำให้สมการมันง่ายขึ้นนะเอาเอาค่าอะไรสักอย่างไปหารตลอดสามารถทำได้นะครับ เราก็เอา เอาสองกำลัง x หารตลอดนะสองกำลัง x ยังไงก็ไม่เป็นศูนย์อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วนะ เลขยกกำลังไม่เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นหารได้ หก คูณห้าอ่าสองกำลัง ห้า x หารด้วยสองกำลัง x เป็นยังไง บวก สิบเอ็ด สองกำลัง สาม x หารด้วยสองกำลัง x เป็นยังไง สาม ลบด้วย สาม สองกำลัง x หารด้วยสองกำลัง x อ่ะ อันนี้โอเค ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวตัดกันแน่เลย ตรงนี้ตัดกันได้หนึ่งนะครับ มากกว่าเท่ากับสองกำลัง ห้า x บวกหนึ่ง ก็ต้องหารด้วยสองกำลัง x ด้วย ถามหน่อย เวลาพี่เอาสองกำลัง x ไปหารตลอดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ตัดกันโอเคไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้เป็นลบสามเฉยๆ มากกว่าเท่ากับสองกำลัง ห้า x บวกหนึ่ง หารด้วยสองกำลัง x ได้เท่าไหร่ มันก็คือสองกำลัง ห้า x บวกหนึ่ง ลบ x ถูกไหมนะครับ อย่าลืมนะ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เนี่ย มันก็คือ a กำลัง m ลบ n แค่นี้เลยนะครับ คือเอาเลขชี้กำลังของตัวที่เป็นส่วนเนี่ยมันลบนะครับ นี่เห็นไหมเป็นลบแค่นี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสองกำลัง สี่ x นะบวกหนึ่ง พจน์อื่นก็เหมือนกันถูกไหมเอาไปลบเป็นหกคูณกับสองกำลัง สี่ x บวกสิบเอ็ดคูณสองกำลัง สอง x อ่ะถึงจุดนี้เรารู้สึกว่าเราพอจะไปไหวไหมนะเรามีอะไรเรามีสองกำลัง สอง x สองกำลัง สี่ x เอาเฮ้ยสองกำลัง สี่ x มันเป็นสองเท่านี่ถูกไหมตัวเลขชี้กำลังเป็นสองเท่าของสองกำลัง สอง x แสดงว่ามันคือกำลังสองถูกไหมเนี่ยมันคือกำลังสองของไอ้ตัวนี้นะครับฝั่งนี้มีสองกำลัง สี่ x อีกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็คงตัดกันถูกไหมตรงนี้นะครับมาลบกันได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ว่าตรงนี้เราเราพอจะไปไหวแล้วนะครับจัดรูปให้เป็นเหลืออยู่สักสามพจน์ได้ไหมนะครับก็คือพจน์ที่เป็นสองกำลัง สี่ x พจน์ที่เป็นสองกำลัง สอง x แล้วก็พจน์ที่เป็นตัวเลขธรรมดานะครับพี่จะเอาอันนี้ย้ายมาลบฝั่งนี้นะเป็นหกนะครับคูณสองกำลัง สี่ x ถูกไหมลบด้วยตรงนี้เนี่ยมันคือสองกำลัง สี่ x คูณกับสองถูกไหมเนี่ยสองคูณสองกำลัง สี่ x เหมือนกันนะตรงนี้นะถูกไหมสองกำลัง สี่ x นะครับบวกหนึ่งไม่มีอะไรเลยมันคือสองกำลัง สี่ x นะครับคูณสองกำลังหนึ่งถูกไหมมันถึงเป็นสองกำลัง สี่ x บวกหนึ่งได้นะครับมีอะไรอีกบวกสิบเอ็ดคูณสองกำลัง สอง x ลบสามมากกว่าเท่ากับศูนย์แค่นี้เลยนะครับพี่ก็บอกว่าให้แล้วกันให้สองกำลัง สอง x เนี่ยเท่ากับ a นะครับ อันนี้คือ a ของพี่นะไม่มีใครว่านะทำเป็นสองกำลัง สอง x ก็ได้ นะครับ ตรงนี้ พจน์แรกได้อะไรได้สี่ถูกไหมลบกันได้สี่คูณกับสองกำลัง สี่ x ซึ่งคือ a กำลังสอง บวกกับสิบเอ็ดคูณ a ลบสามมากกว่าเท่ากับศูนย์ นะก็แก้อสมการธรรมดา อันนี้ไม่น่าจะยากจนเกินไป นะครับ เห็นไหมจุดที่มันยากอยู่จุดเดียวมันมีอยู่ตอนแรกเท่านั้นเองคือมองให้ออกว่าต้องเอาสองกำลัง x มาหารตลอด นะครับแต่มันก็ล่อเราอยู่แล้วแหละคือมันใบ้ให้เราถูกไหมเพราะทุกพจน์มันมีสองกำลัง x สองกำลัง x ตลอดเลย นะครับ อ่ะถึงจุดนี้แยกตัวประกอบได้ไหม เป็นอะไรดี พี่มองดูละสี่กับสามได้สิบสองถูกไหมสี่คูณสามได้สิบสองมันต้องการสิบเอ็ดแสดงว่ามันต้องเป็นสิบสองลบออกหนึ่งแน่เลยเพราะฉะนั้น สี่ เอ กับสามเนี่ยต้องเจอกันเป็นค่าบวก นะครับลบ หนึ่ง เอ อย่างนี้นะมากกว่าเท่ากับศูนย์ เขียนเป็นเส้นจำนวนออกมาก็จะได้ ลบสามกับเศษหนึ่งส่วนสี่ นะครับบวกลบบวกเราต้องการฝั่งที่เป็นบวก มากกว่าเท่ากับศูนย์ก็คือตรงนี้ กับตรงนี้ นี่คือสมการนี้บอกมาบอกกับเราว่าค่า a ที่เป็นไปได้นะ คือ ตั้งแต่ลบ infinity ถึงลบสามนะครับ union กับตั้งแต่เศษหนึ่งส่วนสี่เป็นต้นไป นะครับ เหมือนกันเหมือนกับตอนที่เราแก้สมการกำลังเอ่อสมการ exponential นะต้องเช็คว่าค่า a เนี่ยมันมั่วหรือเปล่า ถูกไหมค่า a มันมั่วหรือเปล่าถามหน่อย a เนี่ยมันคือสองกำลัง สอง เอ็กซ์ มันเป็นเลขยกกำลัง มันจะเป็นค่าลบได้ไหมอ่ะ ไม่ได้นะครับไม่ได้ต้องเช็คเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นไปไม่ได้ทั้งก้อนนี่เลยมันเป็นเลขลบทั้งทั้งดุ้นถูกไหมตรงนี้เป็นเลขลบเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสองกำลัง สอง เอ็กซ์ เนี่ยมีค่าอยู่ในช่วง เศษหนึ่งส่วนสี่ถึง infinity เท่านั้น นะครับหาค่า x นะครับหาค่า x ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันสองกำลัง สอง เอ็กซ์ อยู่ถูกไหม นะครับแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ x เนี่ยก็มีค่าอยู่ในช่วงนี้พี่บอกได้เลยหาเลขสองตัวนี้มาให้ได้ เลขตัวนี้คือ ค่า x ที่ทำให้ นะครับ สองกำลัง สอง เอ็กซ์ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ ถามหน่อยว่า x ต้องมีค่าเท่าไหร่ถึงจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่มันคือสองกำลังลบสอง ถูกไหมอ่ะใครบอกพี่ได้บ้างว่าถ้าเกิดว่า สองกำลัง สอง เอ็กซ์ เนี่ยมีค่าเท่ากับสองกำลังลบสอง x ต้องมีค่าเท่าไหร่ x ต้องมีค่าเท่าไหร่ครับลบหนึ่งถูกไหมลบหนึ่ง นะครับ infinity นี่ไม่มีปัญหาเลย infinity ก็เป็น infinity นะครับ ถูกไหมมันไม่มี infinity ส่วนสองนะ infinity ก็ infinity เลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบแล้วว่า x เนี่ยเซตของคำตอบของ x ที่เป็นไปได้ก็คือตั้งแต่ลบหนึ่งนะเป็นต้นไป นะครับ